붉은 기 치켜들고 진격해간다. 총대를 앞세우고 돌격해간다. 일심이 천만대요 이끌고 가는 그 모습은 선군기치다. 공격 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 앞으로 장군님의 혁명 방식은
ผมเป็นเกย์และผมกำลังจ้องก้นคุณ
เฮ้ยคุณดีพรุ่งนี้เจอกันนะ
หุบปากไปเลยนะแก กูไม่หุบ
มุนเยจิน มันมีข่าวลือที่ว่าเธอเป็นอันธพาลรังแกเพื่อน ให้เพื่อนกินก้นบุหรี่อ่ะ แฟนของฉันน่ะเหรอ จะทำตัวชั่ว ช้า
เรื่องของกูเนี่ยแม่งทำให้รู้ดีชิบหายสาหัสแม่ง
เหี้ยอะไรวะ
เธอเป็นเหยื่อที่แท้จริงเหรอเนี่ย พี่ขอโทษที่ไม่เชื่อเธอ พี่ผิดไปแล้วกอด
What the fuck
หัวหน้าห้อง โดนปูนหนีบ โดนอะไรอีกสารพัด
นะปูโชซอนเหนือเหรอ อ่า น่าสนใจ น่าสนใจ เดี๋ยวกูลอง search ดู มีจริงป่ะ
สาวเราเรื่องมาเจอว่าแท้จริงแล้วมันเป็นเพราะว่าหล่อนมีแฟนหนุ่มคนหนึ่งเป็นกำลังใจให้ การแก้แค้นใดมันจะหอมหวานเท่ากับการทำให้คนเลวใจสสาวน้อยโรคจิตของเราจึงอัปเกรดโปรเจกต์แก้แค้น จากการตบตีกลายเป็นแผนการอ่อย I จะขยี้ความรักของ you ให้แหลก
เอาจริงดิ กูว่านี่ไม่ใช่กะหล่ำแล้ว นี่มันกาล่านนี่ กูว่ามา กูมาดูผิดเรื่องเลยไอ้เหี้ย
Come again? What was that? But I'll let you go like this.